และคลิปในวันนี้พี่โชกุน MinerKunG ได้ทำการเอาชีวิตรอดแต่ดันมี Chainsaw Man มาช่วยผมเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลย
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MinerKunG เวอร์ชันหน้า วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด 20 ล้านชั่วโมงในป่า jungle นั่นเอง ใช่ แล้วตอนนี้เราก็ลง mod มาแบบเยอะมาก หลาย mod เลย นั่นแหละทุกคนแล้วผมจะขึ้นมาบนนี้ทำไมเนี่ย เราต้องหาวิธีลงเราลงแบบนี้ไปเลยไม่โดนหรอก เอาล่ะทุกคนผมมีคำถามสำหรับทุกคนนะครับผมก็คือการที่เราเริ่มต้นใน Minecraft มันต้องทำอะไร ใช่ครับผมเราต้องเดินนั่นเอง แล้วเราค่อยมาตัดไม้ นั้นเราตัดไม้กันเลย ตัดแค่นี้ตัดแค่นี้ดีกว่าขี้เกียจ ชุดคา pickaxe ดีกว่าไปเดี๋ยวเราลงไปหาหินกันเลยนี่ เฮ้ยไม้อย่างไหนเนี่ย64 อันโหลโหลทุกคนมันมีไม้อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นบล็อกเหรอเป็นแบบพวกของสุ่มจากดินจำได้ป่ะผมก็ไม่ได้ลงพวก Data Pack มัน เสียงอะไรอ่ะเอ้ยใครขุดดินน่ะแล้วมี jungle wood มาให้โอ้เก่งยังเลยแล้วมีไอ้นี่อีกแล้วเฮ้ยใคร drop มาเนี่ยช่างมาเถอะ ไปขุดต่อดีกว่า นี่ใครเนี่ย Chainsaw Man ฮะเอ้าทุกคนทำไมมาใช้ skin ผมอ่ะ สวัสดีครับคนชื่ออะไรครับเฮ้ยอย่าเอามันปั่นหัวผมได้ไหมผมกลัวเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วคุณเป็นใครเนี่ยคุณไม่ใช้ skin ผมได้ไงผมชื่อโชไม่นะมันชื่อผมผมเป็นมนุษย์เลื่อย เฮ้ยคุณเลิกใช้ skin ผมได้ไหมนั่นมัน skin ผมนะ เฮ้ย ขอใช้ได้ไหมไม่ได้นั่นมัน skin ผมคุณไปทำ skin ตัวเองสิ แลกกับผมจะช่วยดูแลคุณ นั้นก็ได้ถ้านายช่วยทำให้ฉันเอาชีวิตรอด20 ล้านชั่วโมงสำเร็จ เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย Pinky jelly torch เอ้ย มันเป็น jelly torch เจ๋งดี นี่อะไรเนี่ยดาบขอลองฟันหน่อย อ้าวตีนายไม่ได้เหรอ โอ้ย ตีเรา อีแรงไหมเอ้ยใจเย็นเอ้าไงเขาบอกว่าเขาจะช่วยเราเอาชีวิตรอดแล้วทำไมเขามาฆ่าเราเอ้ยสวัสดี เอ้ยนายฟันเราทำไมเนี่ยเรานึกว่าไม่ตายโทษโทษโอ้โห แรงมันเยอะแรงเยอะด้วย เอาล่ะนายช่วยไปขุดเหล็กมาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากได้เหล็กอย่างเยอะเลย นี่คือตัวนายไหนอะ หัวเป็นเลื่อยเฮ้ย ฉันอยากได้แบบนายมั่งอะเจ๋งมากเลย ฉันต้องทำยังไงอะให้ได้แบบนายเอ้ยทำยังไงอะ ช่วยโปรดสอนฉันหน่อย ทำใจไปก่อนเดี๋ยวก็ได้เองอ้าวเฮ้ย ฉันไม่อยากทำใจฉันอยากได้ถั่วนายของตอนนี้เลยอยากได้ตอนนี้นะหมัดนี้โอ๊ย ไม่ได้เหรอโอ้เจ๋งเลย ไปนั้นเราไปหาเหล็กกันต่อถ้ามีแค่เนี้ย อะไรวะเนี่ยไปดีกว่า สวัสดีนายจะพาเราไปไหน มีแต่ฐานโว้วเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลย สวัสดีนายมาทำอะไรเฮ้ย มันเอาชุดอะไรมาให้เราเนี่ยโว้วทุกคน มีกุ้งให้เราด้วยเจ๋งอันนี้อะไรเนี่ย เอากบมาทำไมเนี่ยกบทำอะไรได้อ่ะนี่ไม่ได้ มันกินไม่ได้อ่ะกบ นั่นแหละเราลงไปหาของต่อดีกว่า เอาล่ะตอนนี้เรามีชุดเกราะสุดเทพแล้วเราก็มี เป็นดาบสุดจ้าบนั่นเอง แต่เราก็สามารถตายได้เพราะฉะนั้นเราควร save ตัวเอง นี่แร่อะไร มันจะขุดไม่ได้แฮะ ใต้นี้มีอะไรเอ้ยใต้นี้มีเหล็กด้วย โอ้ย เอาชุดอะไรอยากได้ชุดเนี้ยมีชุดไอรอนแมนไหมอยากได้ชุดไอรอนแมนมากเลยเราอยากบินม่วงหรือชมพู เอาม่วงเราชอบสีม่วง เฮ้ยนายเอาของจริงๆมาให้เราเยอะแยะเลยนายเอามาจากไหนอ่ะ มีเหรอเฮ้ยเจ๋ง ธนูแห่งความรักไหน เอ้ยเราอยากลองยิงมั่งยิงใส่เราหน่อย เราขอยิงใส่นายแทนได้ไหม โอ้ย ยิงแล้วระวังแล้วนะอีไม่เอาอะไปดีกว่าอี โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเจ็บ โอ้ย ช่วยด้วยมันเจ็บอะไรไม่รู้ ความรักมันบาดใจอีรีบไปดีกว่าเราทุกคนเรารีบไปดีกว่าใครไม่รู้ เฮ้ยเรามีปีกด้วยเราบินได้ไหมอะ บินไม่ได้แฮะ เฮ้ย นายอย่ามองหน้าเราได้ไหมทำไมนายต้องแลบลิ้นด้วยเก็บลิ้นเดี๋ยวนี้ อิว เราอยากช่วย แล้วนายช่วยหุบลิ้นหน่อย นายช่วยสร้างบ้านให้เราหนึ่งหลังหน่อยสิเราอยากได้บ้านมากเลย เราขี้เกียจสร้างนะพอดีเราสร้างไม่สวย ช่วยสร้างบ้านให้เราหน่อยสิ โอเค นั่นเดี๋ยวเราจะไปหาของให้นะอ่ะเราได้ของจากไหนไม่รู้มาด้วย เอาไปเลยเดี๋ยวนายจะเอาไว้สร้างบ้าน อ๋อเราเป็นคนให้ เฮ้ยนายให้เราได้ไงนายอยู่ด้านล่าง อะไรอะช็อกโกแลตเหรอ เฮ้ยบล็อกช็อกโกแลตเราขอหน่อยได้ไหมกินกินกินเราอยากกินช็อกโกแลต ยำเอา ยำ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 โอ้ช็อกโกแลตบล็อก งั้นเราไปต่อกันดีกว่านายไปสร้างบ้าน มันไม่ค่อยมีที่สร้างบ้านให้เราเลยสิงั้นนายช่วยทำให้ที่มันโล่งๆได้ไหมอะอ้าวหาย เดี๋ยวสร้างให้เลยเฮ้ยนายจะสร้างบ้านเราด้วยช็อกโกแลตเหรอ เจ๋งนี่นี่ กินไม่ได้ เดี๋ยวสวยสร้างไม่เอาอ่ะฉันสร้างไม่สวยฉันจะนั่งดูนายตรงนี้ เอาเลย ไม่นายทำเก้าอี้ให้เรานั่งเหรอเจ๋ง ว่าแต่ทำไมนายอยู่ดีๆนายอยากมาช่วยฉันนะ เราใจดีอ๋อ มีอะไรมองหน้าเราทำไมเรากำลังดูนายสร้างบ้าน เออนายช่วยเก็บลิ้นหน่อยได้ไหมที่ว่าเราขอลิ้นนายมันน่ากลัวมาก ไม่เอาลิ้นไม่เอาไปออกไป ลิ้นนายน่ากลัวจะตาย นายทำหลังคาให้เราด้วยเค้กเหรอ กินเปล่าเรากินไม่ได้เรายังไม่หิว เรากินแต่นะเรายังไม่หิวเลยตอนเนี้ย โอ้ยเอ้ยบ้านเราเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วเหรอ โอเคนั่นเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้านในเอง เราจะวางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้กล่องไว้ตรงนี้อ่าฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนายจะให้ของเรามาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้ยของเราจะเต็มแล้วนาย เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องก่อนละกัน ชึบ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  ชึบแล้วก็ ชึบ แปะระฆังนะแปะระฆังแปะระฆัง โคมไฟแล้วเรารอเดี๋ยวรอมันสร้าง ไอ หลังคาเราก่อนเอ้ยไหนอะหลังคาอะไรอะเอ้ยหลังคาโคตรสวยเลยนะ เราง่วงมากเลยนาย เราเห็นอะไรเราก็หยิบ อ๋อ ดูนายสร้างนี่มันสนุกมากเลยนายรู้ไหม โอ้ยโอ้ย อู้หู เสร็จแล้วฮะ หลังคามันยังไม่เสร็จเลยเอ้ยอ้าวเอ้ยดาบนี้ได้ด้วยเหรอ นายสร้างต่อหน่อยเอาบล็อกมาสิ บล็อกอะไรนะ ชิบชิบ นายรู้เปล่าว่าฉันแทบจะไม่เคยสร้างบ้านเลยนะ ฉันไม่ค่อยชอบสร้างบ้านเท่าไหร่ เอ้ยนายเก็บลิ้นสุดยาวของนายไป แล้วจะแปลงร่างต่อเมื่อปวดขี้อ้าว นายปวดขี้เหรอนายก็เข้าไปขี้ในป่าเลย ไม่มีใครว่านายหรอก โอ้ทุกคนบ้านของเราเสร็จแล้ว เอานายขี้เสร็จแล้วเหรอ โอ้ย ชิบ นายให้ขี้ เอ๊ะนายขี้ใส่เรานี่นะไปเก็บล้างขี้เลยธรรมชาติ อยากรู้อะไรปะมีอะไรหรือ อ้าวมันอย่าบอกนะว่ามันคือขี้ของนายอ่ะ อีฉันจะไม่เหยียบบ้านหลังนี้นะสกปรกเราไปดีกว่าทุกคน เราไม่อยู่กับนายแล้วนายชอบขี้ใส่เรา นายทำบ้านของเราด้วยขี้ของนายเราไม่อยากเหยียบขี้ เรากลับมาอยู่ตึกนี้ก็ได้ เผื่อตึกนี้จะทำอะไรได้ โอเคเราในนี้ไม่มีที่งั้นเราปิดคลิปเลยดีกว่าผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าอยากคนแชร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายรอบหน้าอยากให้เอาชีวิตรอดในไหนก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย